สวัสดีครับ โอ้ ตอนนี้เราเรากำลังจะไปไหนกัน
กำลังจะไปที่อิวาเมะ
โอเค สมาชิก
แก๊งกะเพราหมู
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราแก๊งกะเพราหมู วันนี้นะคะ พวกเราแก๊งกะเพราหมู ก็มาอยู่กันที่ร้านอีวาเมะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะมา
มีคนท้า มีคนท้ามา
ใช่ มีคนท้าคุณม่านมุกชดาฐานด่านกุล ใช่เขาท้ามาไว้ในไลฟ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำท้าของเรากัน
เราจะมาเข้าสู่มื้อที่สุขที่สุดนะคะ unit โอเยของเรานะคะ เนื่องจากมากลับมาที่ที่สถานที่ซ้อมใช่ไหมคะทุกคนเราแบบหน้ามืดตามัวหิวมาก แล้วก็คือคุยกันว่าเนี่ยเราจะแบบไปทำการกินข้าวที่ไหนกันดี ก็ไปเข้าสู่ร้านชาบูร้านหนึ่งที่แบบเป็นร้านชาบูที่เป็นชื่อญี่ปุ่น แต่ว่าค่อนข้างที่จะเป็นสไตล์แบบมีมีความเป็นสไตล์จีนๆหน่อยเพราะน้ำจิ้มเขาจะเป็น feel แบบหม่าล่า มีแบบว่าถั่วถั่วแบบคือแบบค่อนข้างที่จะมีความไต้หวัน มีความกวางตุ้ง มีความเสฉวนเบาๆอะไรเงี้ยทุกคน เนื่องจากว่าทุกคนเราหิวกันมาก บอกเลยว่าเราหิวแบบหิวแบบหิวจริงๆ หิวแบบล้มช้างกินได้อะทุกคน ประมาณนั้นเลย ซึ่งแบบว่าแนวกับเลมี่ก็คือแบบไปไปละไปตักน้ำจ้องน้ำจิ้มและมุกก็คือแบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยู่ก็คือไม่ได้สังเกตนะคะ ทุกคน คนที่ถือกระดาษมันจะมีกระดาษใบนี้ กระดาษและดินสอทุกคน คนที่เขียนกระดาษและดินสอเนี่ยคือต้นน้ำทุกคน เหมือนแบบหน้ามืดตามัวเนาะ ต้นน้ำก็เขียนมาเลยเจ็ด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 คนคือเขียนมาแบบเยอะมาก แล้วน้องอ่ะก็คือสั่งแบบเต็มที่ เต็มที่แบบเต็มที่สุดๆเลยนะคะ ทุกคน เขียนปับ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 เลย แล้วเราก็ส่งเนี่ยให้กับพี่พนักงานใช่ไหมคะ มุกก็แบบแล้วก็ปรุงน้ำจ้องน้ำจิ้มกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนกับพี่พนักงานอ่ะเขาก็เดินมาหาเหมือนจะเดินมาหาเลมี่กับนางนี่แหละ แล้วก็บอกว่า เอิมน้องคะเจ็ดเลยเหรอ เนี่ยสั่งเจ็ดเลยใช่ไหม เลมี่ก็บอกค่ะเจ็ดค่ะ <laughs> แบบมั่นใจนะ inner คือน้องมั่นใจมากค่ะพี่เจ็ดค่ะอย่างเงี้ยประมาณนั้นทุกคน อืมมุกเองก็มั่นใจว่า แค่เจ็ดอะเรากินหมดอยู่แล้วสักพักนะคะ ทุกคน หมูก็เริ่มมา หมูเริ่มมาตอนแรกอะยังแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แบบดูเยอะประมาณนึงแต่ว่าเฮ้ยยังไหว ได้อยู่สบาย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 เลยหมูก็เริ่มมาเยอะขึ้นแบบอ่ะหมูนี่มาปึ๊กปักปักปักเราก็เริ่มรู้สึกแล้วเฮ้ยมันเริ่มเยอะแล้วมันเริ่มมาแล้ว แต่ว่าเรายังพอไหวเพราะว่าเรากินหมูกันไงเราเรื่องกินหมูมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะทุกคน และทีนี้ทุกคนสิ่งที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้น พี่เขาถือถาดมาในถาดนั้นอะมันมีหมูไม้ไผ่ทุกคนรู้จักหมูไม้ไผ่ไหม แล้วหนึ่งถาดของเขาอะคือมีมีประมาณสี่สี่ไม้ไผ่อะทุกคนแล้วคือไม้ไผ่แบบใหญ่ๆเลยนะ ไม่ใช่อันแบบไม่ใช่อันน้อยๆอะคือไม้ไผ่มันใหญ่มากสี่อันเรียงปักปักปักเงี้ย แล้วน้องของเรานะคะน้องต้นน้ำน้องตีน้อยของเรา ติ๊กทุกอันทุกคนติ๊กทุกอัน ไม่ว่าจะเป็นหมูสับหมูชีสหมูนู่นหมูนี่หมูนะติ๊กทุกอันแบบทุกอันจริง ๆ ทุกคน แบบทุกอันเลย แล้วแบบทุกคนก็คือตกใจเฮ้ย หมูไม้ไผ่มันมายังไงแบบตกใจมากแล้วก็คือถามกันว่าพี่แนวกินหรอหมูไม้ไผ่แนวบอกว่าพี่ไม่กินปกติพี่ไม่กินหมูไม้ไผ่ถามเลมี่เลมี่ก็ไม่กินหมูไม้ไผ่ต้นน้ำต้นน้ำกินหรอหมูไม้ไผ่ไม่น้องไม่กินอันหนูกินไหมหมูไม้ไผ่พี่ก็ไม่กินเหมือนกันทุกคนมันคือสิ่งที่แบบปริศนาธรรมอ่ะก็คือไม่มีใครกินหมูไม้ไผ่แต่ว่าหมูไม้ไผ่อ่ะมันมาวางข้างหน้าเราอ่ะเยอะแบบเยอะมากแบบ โอ้ my god เริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบอืมน่าจะยากน่าจะยากแล้วล่ะอะไรเงี้ยนะคะทุกคนแล้วคือด้วยความพนักงานเขาก็เห็นว่าพวกเราแบบเริ่มแบบเริ่มแบบเหงื่อตกใช่ไหมเขาก็มาทำบอกว่าเอิมน้องคะถ้าเกิดว่ากินเหลือนะ ปรับนะคะ ปรับขีดหนึ่งอะ ร้อยบาททุกคนขีดละร้อยเลมี่บอกว่าเลมี่ซื้อหมูกิโลกรัมละแปดสิบบาทอันนี้ขีดหนึ่งขีดหนึ่งร้อยบาททุกคน โอ้ my god ความพีคก็คือมันมีเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งถ้าเกิดเรามีเวลาเพียงพอนะคะทุกคนมุกเชื่อมั่นว่ามันจะเหลือน้อยกว่านี้แต่ประเด็นคือมุกกับต้นน้ำอะต้องไปซ้อมต่อแล้วคือแบบพี่เออาร์โทรตามเอาแล้วพี่เออาร์มาแล้ว อยู่ไหนให้เวลาสิบนาทีนะเอาแล้วทุกคนสิบนาทีกับการกินหมูที่ยังเหลือจนกระทั่งมุกกับต้นน้ำอะไปเราก็ต้องขึ้นไปใช่ไหมคะทุกคนก็เลยแบบล่ำลาฝากความหวังฝากความหวังไว้ที่แนวกับเลมี่สุดท้ายนะคะก็เลยถามเลมี่หลังจากที่แบบมุกอะซ้อมเกือบเสร็จแล้วว่าเลมี่ เป็นยังไงบ้างเสียไปเท่าไหร่สรุปแล้วนะคะสิริรวมราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะคะคือแค่ค่าหัวมันแพงมากแล้วอะทุกคนแต่ว่าแต่ว่าค่าปรับเนี่ยคือโดนไปแบบจุกก็คือจุกเลยคือจุกถึงพรุ่งนี้แต่ว่าเขาก็ใจดีนะเพราะว่าเหมือนกับว่าหลังจากที่เราจ่ายค่าปรับไปแล้วเขาก็ให้หมูเรากลับบ้านก็คือเลมี่เอาหมูกลับบ้านนะคะทุกคนเขาก็เหมือนกับแพ็คหมูให้แล้วก็แถมด้วยเขาก็ใจดีนะเขาก็เห็นใจเราเหมือนเขาแถมน้ำซุปแล้วก็แถมน้ำจิ้มนะคะทุกคนมาให้เราด้วยก็เลยกลายเป็นว่าเลมี่ก็ได้หมูกลับบ้านไปกินต่อ <laughs> เอ้า สรุปแล้วต้นน้ำเอากลับเหรอเลมี่เฮ้ยตีน้อยตีน้อย เออแต่ก็ถูกแล้วแหละเพราะตีน้อยเขาเป็นคนสั่งไงใช่ไหมเขาเป็นคนเขียนติ๊กกับมือไอหมูไม้ไผ่นั้นน่ะกลับไปจุกๆเลยนะหมูไม้ไผ่เยอะมากเป็นเป็นแบบ เป็นถุงอะถุงหมูไม้ไผ่อะทุกคนต้นน้ำต้องเอากลับมาแหละเพราะพี่ก็ไม่กินหมูไม้ไผ่ <laughs> ขอท้าให้แฟนคลับไปลอง ใครที่ไปร้านนี้ ถ่ายรูปหมูของคุณมาหม้อชาบูกับหมูนะแล้วลองเขียนแบบเจ็ดเจ็ดเจ็ดดูนะลองเขียนดูขอท้าเลยเขียนเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วกินให้หมดนะแล้วก็แท็กพวกเรา Last Idol Oh Yes มาด้วยนะเดี๋ยวจะรอดูเลย
กินอะไรกันดีอ่ะ
กินอิวาเมะไหม
มาเลี้ยงไหมอ่ะ
เฮ้ยเราจะเลี้ยงตีน้อยคนเดียวไม่ได้น้องอีกสองคนเราก็ต้องเลี้ยง โอเคไปไป
ไปไปกัน
มา
อ่าตอนนี้เรากำลังสั่ง เมนูบุฟเฟ่ต์อะทุกคน
เอาเอาลาบหมูได้ ที่เป็นไม้อะ หมู
หมูหมักตุ่มด้วยเหรอ
ไม่มีเอาน้ำเลย
เออสั่งนะครับ
วันก่อนมีน้องตัวเล็กๆผู้หญิงมากินแล้วก็โดนปรับ
ที่มากันสี่คน
ครบแล้วนะคะว่าน้องๆมากินจริงปรับจริงนะคะ
ของจริง
มีหลักฐาน
วันนี้เรามาทำตาม challenge ที่เขาแจ้งไว้นะคะ
หลักฐานจากพี่เขา
ก็คือ
หมูอย่างละเจ็ดเดี๋ยวมาดูกันว่าพวกเราจะทำได้ไหม ไปดูกันเลย
ถั่วเขาว่าถั่ว
อืม
นี่คือเขาถั่วอะไร
ลุยเลย
อืมแล้วก็
ตะแดนแต่
แบบนี้ มาเจ็ดสิบก็สบายบอกเลย
ตะแดนตันแต่ ตะแดนแต่ มือหนึ่งมือหนึ่งถือมือหนึ่งกิน
อ่านี่คือหมูอะไรครับผม
หมูหนึ่งถือหมูสอง
ตอนนี้มาแล้วนะคะอีกเจ็ดอันที่สั่งไว้ นับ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 
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
แล้วก็หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดครบอย่างละเจ็ด
ครบเป็นตอนนี้เป็นสิบสี่อัน
เดี๋ยวเราไปรอดูกัน ว่าจะหมดไหมแต่กะเพราหมู ไม่โดนปรับหรอกนะเพราะว่ากะเพราหมูกินเก่งมาก
ไม่เป็นไรมีมี
แล้วเจอกัน
พี่มุกกติน้อยไปซ้อมก่อนนะ
พี่มุกจะไปแล้วเหรอ
ไปตีน้อยเราไปซ้อมกันดีกว่า
ไม่ได้พี่มุกเราต้องสู้นะ
เราสู้
ต้องสู้
สู้เขาเลมี่ สู้เขา
เพราะฉันคือ The Winner
พี่หมูจะไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่ไปซ้อมก่อนนะแนว
พี่หมูเก็บ ไม่ได้เป็นยังเหลือหมูไม่ไปอยู่
เดี๋ยวพี่ทิ้งเงินมาให้จ่ายนะ ไปตีน้อย
โอเค
เลมี่เราต้องสู้ ไป
เราสู้ด้วยกันพี่แนว
สู้ด้วยกันนะเลมี่
โอเค
ทิ้งบัตรไว้ให้ ก็จะต้องจ่ายไป ก็ไม่เห็นจะโดนปรับเลย มีลดราคาด้วย สิบสามเปอร์เซ็นต์ เด็กๆปะ เบบีธรรมดา <laughs> มือที่สุดที่สุด <laughs> บ๊ายบาย และวันนี้พวกเราแก๊งกะเพราหมูพวกสมาชิกตัวปลอมไม่โดนจับนะคะ
นะจ๊ะ